สวัสดีค่ะทุกคน ปกติเราจะเป็นคนที่กลัวความสูงมากๆ แต่วันนี้เราจะมาขึ้นกระเช้าไฟฟ้า มาดูกันว่ามันจะรอดไหม เราจะรอดไหมนะคะทุกคน ตอนนี้ลุงกำลังซื้อตั๋วอยู่นะคะ ก็ตกประมาณคนละสามร้อยกว่าบาท
Cable car.
เข้ามาด้านในแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
How many people sit?
Tell you uh, how many meter?
Face to face, okay? Face to face.
Which side do you want to be?
Huh?
Which side do you want to be for photo?
I don't know.
We.
Peter, tell me.
Um, yeah. We alone.
No, have people
We alone in this one, I think.
We really?
Yes.
Oh my God. Oh, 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 oh. ที่รัก why don't close อ่ะ
So I can jump out.
No.
Close now. Why she asked for tip before I even go up?
What she say? What she say?
She asked for tip.
อ๋อ Because you ฝรั่ง
Let people for tip, I'm sure.
กระเช้าเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ย ที่รักอ่ะ
Yeah, you want to hold my hand?
โอเค
นี่เป็นครั้งแรกของการ ขึ้นกระเช้าของเรา
I get out of the way so.
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
You're okay, not look down. Huh?
I okay.
Your first time on cable car.
Your first first time, my first time at cable car.
ความรู้สึกตอนนี้คือหวิวมากๆ ไม่กล้ามองข้างล่างเลยทุกคน มองขึ้นแต่ข้างบน คือกลัว จากประวัตินะคะ เขาบอกว่าความสูง
Six hundred meters.
อยู่ที่ หกร้อย เมตร แล้วก็ความยาวนะคะของ อ่า cable car หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เมตรนะคะ สูงขึ้นมาทุกทีก็เลยรู้สึก มันหวิวมากๆอะ ตอนนี้รู้สึกแบบ กลัวมากอะ แต่พยายามมาก พยายามที่จะมองไปรอบๆ เพื่อจะให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย ในกระเช้านั่งกันมาอยู่สองคนเท่านั้น ไม่มีคนอื่น กระเช้าอื่นเขาจะมีกันหลายคนนะ แต่เรานั่งกันอยู่แค่สองคน มันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นทุกทีแล้วทุกคน กระเช้าขาลงเหมือนจะค่อนข้างเร็วกว่า อ่า ขาขึ้น
Look out the beach.
ลุงเริ่มขยับตัว
Yeah, you don't
ทำให้เรารู้สึกกลัว เสียงของเราเริ่มสั่นเครือแล้วค่ะทุกคน
cannot cannot move I move.
ใกล้ถึงแล้ว
Bye bye.
ด้านบนวิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน
ขาเริ่มสั่นแล้วอะ
ตอนนี้ใกล้จะถึงที่จอดแล้วค่ะ ถึงแล้วทุกคน
วิว cable car
จากความกลัวที่เรากลัว ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกเนาะว่าวิวทิวทัศน์ที่นี่เขาสวยไหม เขาบอกว่าเป็นจุดชมชมวิวที่สวยมากๆเลย ทุกคน อ่า นักท่องเที่ยวที่ที่มาก็มักจะมามาที่นี่เพื่อขึ้น อ่า กระเช้าไฟฟ้าแล้วก็มาดูวิวทิวทัศน์ที่นี่สามารถขับรถขึ้นมาได้เป็นที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
ว้าวว้าวว้าว
ตรงจุดนี้เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์เป็นวิวทะเล แล้วก็เป็นวิวภูเขา สวยมากๆ เป็นธรรมชาติ มองเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตา แล้วก็มองเห็นภูเขาวิวภูเขาเขาก็สวยนะคะที่นี่ บรรยากาศดีด้วยค่ะทุกคน เก็บภาพสวยๆ เก็บวิวสวยๆมาฝากเนาะด้านบนเนี่ยจะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหรือว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนที่ที่นี่นะคะ สามารถซื้อน้ำเครื่องดื่มมานั่งกินนั่งชมวิวตรงจุดนี้ได้เลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะต้นมงต้นไม้ก็มีร่มรื่นมากๆ มันไม่ร้อนจนเกินไป แบบว่ามีลมพัดเย็นๆสบายๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนเรามองเห็นทะเลมันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน มัน มันดูสุดลูกหูลูกตา มันกว้างขวางเนาะ ต้นมงต้นไม้เขียวขจีมองเห็นทะเลสีฟ้าใส มองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มีเมฆสีขาวๆลอยล่องมากับท้องฟ้า เป็นบรรยากาศที่ อืม สุดยอดมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นเนาะ มันคือมันสวยจริงๆ ส่วนด้านนี้เราก็จะสามารถมองเห็นบ้านเมืองของเขาเป็นมุมที่กว้าง
Uh, the beach over
ตรงนี้ก็จะเป็นรางกระเช้าไฟฟ้าที่เราขึ้นมาตรงจุดนี้จะสามารถมองเห็น
in distance. Low
อ่ากระเช้าไฟฟ้าที่เรา นั่งนั่งขึ้นมา
over there.
จากที่เรากลัวๆนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเรา เพราะปกติเราจะเป็นคนที่กลัวความสูงมาก แต่เราก็ตัดสินใจที่จะมา แล้วมันก็ทำให้ความกลัวมันหายออกไปเลย เพราะว่าเราเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆบนตรงจุดด้านบนนี้
It's a lot of it's a lot of carrying it about, to be honest with you, but I'm I'm really passionate about photography, so yeah, it gets heavier after a while when you do it. Not very white wall. Twenty twenty thousand years uh,
Cable car.
ด้านบนเขาจะมีร้านอาหาร กาแฟ นั่งพักผ่อนชมวิว ได้เวลากลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินลงไปแล้วก็ไปขึ้น cable car อีกก็ลงไปข้างล่าง ขากลับคนเยอะ ต้องรอคิวก่อน เดี๋ยวรอคิวให้คนโล่งๆก่อนแล้วค่อยขึ้นไปแล้วกัน มาแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
You know what what I said.
I don't know.
I
You can change when you
yeah, then
you want me out this way.
ตอนนี้กลับแล้วนะคะ ขากลับหรือว่าขาลงเนี่ยเราความรู้สึกของเราตอนนี้คือว่าไม่ไม่รู้สึกกลัวแล้ว แต่รู้สึกเออสนุกดี แล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันโล่งว่ะเอ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอะวิวขาลงนี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ มองเห็นทะเลมองเห็นบ้านเมืองเขามองเห็นอ่าความสวยงามบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่กลัวเรากลับรู้สึกว่าเราสนุกเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบว่ะมันโอเคอะมันเฮ้ยมันใช่อะมันเลิศมากทุกคน สำหรับวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกกับเรานะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วย กอนกุยสุรินทร์ สวัสดีค่ะ